สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะจ้า
มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องกวางกินแซ่บนะคะ มื้อนี้มีน้องอะไรคะ
อะไรอยู่
น้องมายูนะคะน้องลูกสาวคนแรกนะคะ เพิ่นยังมาเข้าเฟรมนำนะคะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็มีเมนูปลาราดพริกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เป็นเมนูที่เฮ็ดเองนะคะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้กับบรรยากาศร้อนๆนะคะ อ่ะ มายูจะกินอะไรโชว์ลูก
กินกินผักค่ะ
กินผักเหรอคะ โอเค อ่ะ กินขนมด้วย อ่ะซื้อเอา อ่ะ มื้อนี้ก็กินกันเลยนะจ้า อ่ะ อืม โอ้ นี่เด้อจ้า นี่เด้อจ้า
ฮัลโหล
ขออนุญาตใส่มือนะคะ พี่น้องจ๋า ขออนุญาตใส่มือนะจ้า วางตรงนี้ก็ได้ เอาถือเอาถือเอา โอ้ ขออนุญาตใส่มือนะจ้า เป็นปลานะคะ ปลาราดพริก นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า ใส่มือเลยค่ะ อืม เป็นเมนูที่รสชาติแบบเผ็ดๆเลยค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้นะคะ ใส่ผักเลยค่ะ กินอยู่บ่ มีผักโชว์ มากินผักกันมาอยู่ค่ะ บอกพี่เขาก่อนเลย
กินกับเกลือค่ะ
อืม อาหารมาเลย ปลาก็กรอบๆเลยค่ะ พี่น้องจ๋า นี่เด้อค่ะ ใส่มือนะคะ พี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ ใส่มือนะคะ พี่น้องจ๋า อืม อืม ง่ายดีด้วย อืม อืม ปลานี่กรอบค่ะค่ะ ปลาสดๆเลยค่ะ นี่จ้า อืม อีสานบ้านเฮาค่ะ ใส่มือจวดอย่างเดียวค่ะพี่น้อง อืม แซ่บ โอเค แซ่บบ่ ใส่มือนะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ คำใหญ่ๆโตๆเลยเด้อจ้า อืม ลูกกินอยู่บ่ลูก อืม
อืม
แซ่บมาก
แซ่บมาก
อืม อีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ใส่มือแซ่บค่ะพี่น้อง นี่จ้า มาดูลูก ดูแม่กินผักเด้อ
มากินผักด้วย
แซ่บหลายค่ะ กินกับลูกสาวให้แซ่บ มาอยู่กินโซ่ด้วยนะลูก กินขนมโซ่ก็ได้นะ อืม แซ่บเบอร์ค่ะ เอาแซ่บเบอร์ดู แซ่บเบอร์ อ้าว แซ่บหลายค่ะพี่น้องจ๋า ปลานี่ก็กรอบคักกรอบแน่ค่ะพี่น้อง เผ็ดเออรสชาติ ด้วยอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า ดูดูนี่ จัว
หวาน หวาน
จัว
เชื่อไหมแม่
จัวค่ะพี่น้องจ๋า จัว อ่ะกินโชว์ได้ไหมบ้างนะ จวดบ่
หวาน
จวด <laughs> จวดค่ะพี่น้องจ๋า อืม ขออนุญาตพริกด้วยค่ะเด้อพี่น้อง
แม่หนูเจออันนี้อ่ะ
นี่ อย่าทำแล้วยุ่น อืมเนี่ย อืม ไม่ทำไม่ได้เหรอ อืม กินได้ไหมลูกกินผักนะ
เหรอ
ดูกล้องด้วย อืม แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่พูดกับกล้องพูด
แซ่บ
แซ่บหลายบ่
แซ่บ
น่ะ ลูกลูกเป็น ลูกครึ่งค่ะพี่น้องจ๋า มาอยู่ลูกครึ่งอะไรลูก
ลูกครึ่งลูกค่ะ
ลูกครึ่งอะไรคะหันหน้ามาคุยกับแม่หันหน้ามาคุยกับกล้อง
ลูกครึ่งลูกครึ่งบีบีค่ะ
ลูกครึ่งเบบีนะคะ ใครคือเบบีคะ
หืม
หนูบอกตัวต้องกินขนมชอบคนแล้ว กินกับอะไรก็อร่อย ย่ามอืมแซ่บหลายค่ะมันไม่กินกับลูกสาวค่ะ จิ้มน้ำจุ่มก็มาจุ่มน้ำจิ้มได้เลยจ้า อืม
หรอ
อืม
ค่ะ
อืม ผักก็เข้าไปคำใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ๋า ปลากรอบคักๆเอาเลยจ้า อืม มื้อนี้กลมกล่อมค่ะพี่น้องจ๋า
อืม อะไร
หืม
อะไร
แซ่บหลาย
ใช่ไหม
แซ่บเวอร์
แม่มาโดนพิษ
บ่เป็นหยังหรอก ก็ผักเข้าไปจิ้มจิ้มจิ้มน้ำจุ่มมาจุ่มจิ้มโลด อื
แล้วแม่
ม จ้า
ที่น้ำที่เลยเหรอ
อือหือแซ่บบ่
แม่
อืม กินอยู่บ่ปลานี่
ไม่กิน
เอาหยัง
มันเผ็ด
มันเผ็ดบ่มันบ่เผ็ดนะชิมเบิ่งบ่
ไม่
บ่ <laughs> อืมไม่รู้เบิ่ง แม่จะกินโชว์นี่เบิ่งเด้อนี่เด้อลูกเด้อ
อืม
นี่จ้าบักพริกก้อเข้าไปค่ะผักคำใหญ่ๆ อืม คักหลายพี่น้องเนื้อปลา กรอบคัก
แม่มาดู
ฮะ
มาดู
ไม่เป็นไรหรอก
แม่เอาตัวนี้กลายเป็นสีดำเลย
อืมอย่าหาไม่หรอก
ตัวนี้แบบนี้
เนื้อปลาคำใหญ่ๆโตๆกันไปเลยจ้า
A B C D A B C D
อืม
อ้าวหมู
เอากินผักโชว์หน่อยมั้ยยุ
จ๋าแม่
อืมกินผักโชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยค่ะโชว์โชว์หน่อย อืม อืมอืม อืม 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 อืม
ไม่เป็นไร
อืม
หนูละ
ไม่
อืม
อะไร
ไม่เป็น
อืม แมงวัน ไล่มันนะ
แม่
อืม
แม่ไม่กินเยอะเหรอ
อืม
แม่มันมีกระดูก
ไม่เป็นไร
เอามา
เผ็ดกลมกล่อมเข้ากันคักค่ะพี่น้องจ๋า
เป็ด
อืมเผ็ด
เป็ด มันจะเป็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะลูก
เป็ด มันไม่ได้เผ็ดเหรอ
อืม
มันไม่ได้เผ็ดเหรอ
กินเบิ่งบ่ล่ะ
อืม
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 ทำไม
มันเผ็ด
ไม่เผ็ด
เผ็ด ฮ่า
อ่า อืม อ่ะ นั่งดีๆลูกเดี๋ยวตก มันคัก ปลานิลบ้านเฮาค่ะพี่น้องจ๋า ปลาน้ำโขงค่ะปลาน้ำของอะค่ะบ้านเฮา
ปลาน้ำของคะ
ปลาน้ำอะไรด้วย
ปลาน้ำของ
น้ำของหรือน้ำโขงคะ
น้ำของ
อืม มันจะลูกครึ่งอะไรคะ
ลูกกุ้งดี
อืม เขาเรียกว่าน้ำโขงหรือน้ำอะไรคะ
น้ำโขง
น้ำโขงหรือน้ำของจ๊ะ
น้ำของ
อืมน้ำของ อืม
จะไม่ดี
อืม
มันกันนะ
อ่ากินเลย จ้า
นี่
อืม แซ่บ
เชี่ย
อืม เดี๋ยวกลับกล่องน้ำค่ะพี่น้องจ๊ะ แซ่บเบอร์ อืม
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ อายุอร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
มากินข้าวกับแม่อร่อยไหม จ้า
อร่อย แม่มันจะลาแล้ว
อืมก่อน
อยากกินน้ำโค้ก
อืม
กินน้ำโค้ก
ได้ อืมจ้า
ไม่ให้เหรอ แต่มันใหญ่กว่า ใหญ่ เจอแล้ว วันนี้แม่มากินกินปลานะคะ
ปลาอะไรคะ
ปลาปลาอันนี้ค่ะ
ปลานิลค่ะ
ปลานิลค่ะ
เขาเรียกว่าปลาราดพริกค่ะ
ปลาราดพริกค่ะ
สำหรับมื้อนี้นะครับแม่ปลาเมนูปลาราดพริกนะคะ พี่น้องจ๋า บ่มีหยังหลายค่ะแซ่บคือเก่าจ้า สำหรับมื้อนี้ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่ กวางกินแซ่บในเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>